ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Up to Gu นะครับ วันนี้เราก็จะมา วิเคราะห์นะฮะ
ครับ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ meta ใหม่
อืม
ซึ่งที่จะเข้าไทยในเร็วๆนี้นั่นก็คือ หอกหิมะขาวแล้วก็ภูตทมิฬนะฮะ ทางปั้น รู้สึกเป็นไงรู้สึกยังไงกับเขาเรียกอะไรได้อ่าน cardlist บ้างเลยฮะ
สำหรับผมเนี่ยได้ทำการบ้านมา พอสมควรนิดๆหน่อยๆคือ
ครับ
ก็ในอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ก็คือเนี่ย
โอเค
คือบล็อกเนี้ยมันเป็นบล็อกที่ต่างจากบล็อกที่แล้วคือบล็อกที่แล้วเนี่ยมันเป็นบล็อกเสริมแต่บล็อกเนี้ยมันจะทำให้แบบว่าแบบเปลี่ยน
อ่าฮะ
meta กันเลยทีเดียว
เออ
บล็อกเนี้ยเพราะว่าตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าเก่งกาจอลังการมากๆคือ
ใช่ ทั้งบันเรสขี่ม้าขาว
บันเดก บันเดกขี่ม้าดำ ของไอ้บล็อก ภูตหิมะขาวและหอกขมิ้นเนี่ยคือ
เนอะ
อย่างโหด
ทำไมมันพูดชื่อยากอยู่ว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ย
เมื่อกี้ผมพูดสลับชื่อบล็อกด้วย
โอเคของที่เข้ามาใหม่ในชุดนี้มันจะ buff สองธาตุหลักๆประมาณว่าสองประเภทหลักๆก็คือประเภทจิตแล้วก็ประเภทน้ำ
อืม ใช่แล้ว
ให้เก่งขึ้นอีก
อืมก้าวกระโดดเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันทีละบล็อกดีกว่า
อ่า
ว่า การ์ดจากบล็อกนี้มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
และการ์ดจากอีกบล็อกนึงเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกัน
ครับเรามาเริ่มต้นที่อะไร
เริ่มต้นที่พระเอกของงานเลย
อ่า
บรันเด
มันเด็ก
สขี่ม้าขาว
อ่า
จากชุดหอกหิมะขาว
อ่า
โอเคเจ้าบันเดสเนี่ยมันเป็นโปเกมอน V Max เป็นโปเกมอนประเภทน้ำซึ่งสามารถทำ
อ่า
damage ได้อย่างรุนแรง
อืม
มากๆเพราะว่าถ้าโจมตีไดแลนมันบอกว่ามันโจมตีอยู่ 10 เอง
10เองเหรอ นี่คือแรงแล้วอ๋อ
10มันใช้2 energy
อ่า
แล้วมันบอกว่าทิ้ง energy จากโปเกมอนตัวนี้ลงที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
อืม
ได้สูงสุด2ลูก
ครับ
ทิ้ง1ลูกบวก120 damage
ทิ้งหมดเลยอ่ะ
ถ้าทิ้งหมดเลยอ่ะทั้งหมด total ของมันก็คือ2ลูก240แล้วมี base damage อีก
10แต้ม
10เป็น250 damage
เรียกได้ว่า หนักหน่วงวีตายตัวอีกแล้ว
ใช่เมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะนึกภาพเวลาเราเล่น deck น้ำเราต้องตั้งมอสโน
ครับ เออต้องแบบติดติดติด
ตั้งมอสโนแล้วก็ติดแล้วนั้น
ยากยากอ่า อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
ทำไมอะครับ
เพราะมี support ตัวใหม่สำหรับ
อ่า
deck น้ำ
โอ้โห
เมลอน
เมลอน
เมลอนบอกว่า
อ่า
นำการ์ดพลังงานประเภทน้ำ
อ่า
จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอน V ในสนามเรา1ตัว
อืม ครับ
ก็คือเลือกมา1ใบติด1ใบแล้วก็จั่ว3
ตัวสามด้วยนี่มันเวลเดอร์น้ำชัดๆเลยอ่ะโอ้โห
คุณไหม มันคือเวลเดอร์แต่เวลเดอร์มันจะตีช่างเชื่อมเนี่ยมันจะติดจากมือ2ใบได้ถึง2ใบแต่นี้เลือกมาแค่ใบเดียว
ใช่ โอ้ไปเที่ยวก็คุ้มแล้วอ่ะ
ก็แปลว่ามันสามารถ loop ได้
ใช่
โหลไอ้เจ้าบันเดสตีถอด2 ติดจากเมลอน1ติดจากมือ1 กลับมา2 อีกแล้ว
อืม แต่มันต้องเป็นติดตอนเป็น V ใช่ไหม
ใช่
ก็ V Max ก็นับเป็น V
VMAX ได้ด้วย
อ๋อ
ถ้าเทคบอกว่าเป็น V มันคือรวม VMAX
มันคือรวม V Max
ใช่
ที่โกงอ่ะ
<laughs>
นี่มันคือเอาความแพดตัว3ง่ายๆ
ใช่เป็น support
คือเอาความแพดของบล็อกซันมูน
ใช่แล้วมันยังมีโปเกมอนที่มา support อยู่หนึ่งตัวคือเจ้ามังกรตัวนี้ชื่อว่า ยูกิเมโนโกะ
ยูกิเมโนโกะ
ยูกิเมโนโกะเนี่ยความสามารถโปรยน้ำค้างแข็ง
โหน้ำค้างแข็ง
น้ำค้างแข็ง
อ่า
ถ้านำโปเกมอนตัวนี้เรามาวิวัฒนาการ
อ่า
จะนำพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราพลังงานน้ำนะ
อ่า
มาติดที่โปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัวเลย
โหเรียกได้ว่าบัตรเล็กร่างขี่ม้าขาวเนี่ยแทบจะไม่ต้องติดที่อย่างมือเลยก็ตีได้แล้วถูกไหมติดจากเมลอนแล้วก็ติดจากน้องเสืองูโกะ
ใช่ ก็
ก็ได้สองจี้แล้ว
ใช่นั้นแปลว่าเราสามารถติดจากมือเพื่อเกิดตัวที่2ได้ด้วย
โอ้โห
และตัวนี้เลือด90
อ๋อเลยไม่พอ
เลเวลบนหาได้ทั้งล่างพื้นฐานและล่างหนึ่ง
โคือตอบโจทย์เลยสำหรับตัวนี้
แน่นอน
ถือว่าเก่งนะฮะ
ใช่แล้วก็ Scoop Up ขึ้นลงใหม่ <laughs> ขึ้นลงใหม่
โอ้ อ๋อด้วยความที่เขาลงใช่ Scoop Up เลเวลบอลเนี่ยหาได้หมดแล้วอะ
ใช่หาได้หมดเลยเก่งเก่งมากตัวนี้
ใช่ ยอดตัวนี้
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าตัวบันเดสเนี่ยบันเดสขี่ม้าขาวเนี่ยเขาจะเล่นเป็น deck เดียวๆด้วย
อืม
หรือว่าเล่นคู่กับ ADP ก็ได้นะ
โอ้28นะ
เพราะมันเป็นจี้น้ำ
อ่า
มาเล่นจี้น้ำได้เล่น
ใช่
ADP ก็ได้สุดยอดไหม
จะเอาโอ้โหเอาผมไปไหนเนี่ย
<laughs>
เรียกได้ว่าผมว่าน่าจะขึ้น tier สูงได้พอสมควรเลยสำหรับตัวนี้
ใช่ ต่อไปเนี่ยตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
คือพระรองบล็อกนี้เอาง่ายๆสำหรับในใจผมนะ
ซาเดจา
ใช่เลยจ้า
ซาเดจา VMAX
อืม
คือมันบอกว่าคือถ้าโจมตีของเจ้าซาเดจา VMAX เนี่ยเราข้าม V ไปเลยก็ได้นะ
อ่ะ
เราขอพูดถึง VMAX ไปเลยอ่ะ
แซนอิมพัล
แซนพลัน
แซน อิมพัล
มันบอกว่ามันโจมตี60
ประมาณนี้
damage มันใช้แค่จี้ต่อสู้จี้เดียวนะ
ที่เดียว
จี้เดียวตี60 damage ข้างหน้าแล้วก็
อ่า
splash 20ข้างหลังทุกตัวเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าถ้า scope ก็60-50ถูกไหม
ใช่
โอ้แล้วแบบที่ดูนึกภาพมัน splash แบบพวกมุกเกนไดนา แล้ววีแบบมันเยอะๆเงี้ยโอ้ข้างหน้า 120ฮ่า
splash เยอะมาก <laughs>
ท่าเดียวก็อยู่แล้วนะผมพูดเลย
ใช่โคตรดุมากถ้าติด scope อ่ะดุมากดุโคตร
ท่าเดียวก็อยู่ใช่ท่าเดียวก็อยู่เลย
แล้วถ้าความเจ๋งของมันคือท่าที่2คือกิงกาไซโคน
อืม
มันบอกว่ามันตี180 damage แล้วย้ายพลังงาน บนกระดานฝ่ายเราตามชอบ
ไปตัวไหนก็ได้ตามชอบ
ย้ายเลยนึกภาพ นิมเฟียซาไน
อ๋อ
GX Tag Team
อ่าประมาณนั้นคือจะ
ตี 180คือถ้าตีไปอ่ะเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตายแน่เลย
เออเธอหน้าไม่รอดแน่เลยว่ะ
หรือ ไม่ก็แบบเลือดน้อยพอตี180ปั๊บมาโอซิเลนเอาตัวใหม่ขึ้นมาจ้าเอ๋
อืม อ่า
ตัว
หรือแบบเราตีไปนะตัวนี้คิดว่า turn หน้าเนี่ยมันโดน damage โดนมาแล้วเกือบครึ่งแล้วก็โอนให้ตัวอื่น
โอนหนีได้
พอมันไม่ตายโมมิไปเลยครับ
เออใช่โมมีได้อีก
โมมิไปเลยครับ
เออเพราะมันอยู่กับตัวอ๋อจี้มันอยู่ที่ตัวอื่นแล้ว
จบ อืม
อีกตัวหนึ่งก็วอลเคเนียม
โอเคเนียมวี
V เนี่ยมันบอกว่ามันเป็นจู่โจมครั้งเดียวด้วย
ใช่
คือตัวเนี้ยเขาจะเล่นกันแบบเดียวๆเลย
เดี๋ยวเดียวเลยเหรอ
ใช่มันจะมีตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นเฮลกา
โอ้ มีค่ะอ๋อฮะ
เฮลกาคือถ้าโจมตีมันเป็นไฟก็จริงแต่ว่ามันจะมีใส่ด้วย
อ่า อืม
เอ้ยมันจะมีใส่มาด้วย1เม็ด
ใช่
ก็คือท่าแรกคือ Heat Blast
อืม
มันตี50 damage
50
1ไฟ1สาย
อ๋อ
ติดที่ไฟ1 แล้วก็จี้จู่โจม
อืมแล้วก็ที่ จู่โจมครั้งเดียว
ครั้งเดียว ก็เป็น2จี้ตีทั้งหมด70
อืมอาจจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแบบติดเยอะกว่านี้แต่เราตีท่านี้ก็ได้
ใช่ ใช่ ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
กับโปเกมอนที่แบบเป็น V อ่ะ
อืม
แล้วก็ท่าที่2เนี่ยมันบอกว่าDynamite Tackle
อืม Dynamite Tackle
มันบอกว่าโจมตี100 damage แต่ว่าถ้าตัวมันเองอ่ะมีตัวนั้น damage วางอยู่10ตัว damage ขึ้นไป
อืม
มันจะบวก damage อีก150 damage
โอ้โหคือยิ่งเจ็บยิ่งตีแรง
ใช่ยิ่งเจ็บยิ่งตี
เจ็บเกินร้อยคือมันแบบ limit ของมันแบบปึ๊กขึ้นมา
มันเก่งอ้าว250 damage เลยหรือมากกว่าด้วยมากกว่า250 damage
ใช่ อาจจะมากกว่าเพราะมันเป็นจุดจบครั้งเดียว
ใช่จู่โจมคนเดียวมันเขาเรียกอะไรอ่ะ
เรา เออ
มันจะตี
ตีแรงขึ้นอยู่แล้วอ่ะมันไม่ตีไม่เท่านี้หรอกเออ
ใช่ ถูกถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งโปเกมอนที่เก่งนะเล่นคู่กับ ผ้าคลุมแดดดี้ก็ได้
อืมใช่เลือดเยอะ
ใช่
โอ้แต่ 25นี่เท่าไอ้บัตรเด็กเลยนะ
และ ใช่และอีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยทั้งจู่โจมคนเดียวและต่อเนื่องอ่ะมันมี energy พิเศษมา
อ๋อ
ซึ่งเป็น คล้ายๆ aura energy ซึ่งเป็น
อ่า
energy ที่ เจ้าจู่โจมครั้งเดียวกับจู่โจมต่อเนื่องน่ะสามารถเล่นได้หลากหลายประเภทมากขึ้น
ใช่
ประเภทก็คือแบบ ประเภทน้ำประเภทไฟประเภทจิตไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ จะได้แบบปนๆกันได้
ก็ ใช่สามารถเอามาเล่นด้วยกันได้สำหรับจู่โจมครั้งเดียวเนี่ยมันมี
อืม อืม
Impact Energy
อ่า
ซึ่งเป็นคล้ายๆออร่าที่
อืม
ความสามารถของมันอ่ะนอกจากจะแทนจี้สีอะไรก็ได้ให้จู่โจมครั้งเดียวแล้วมันยังสามารถ ทำให้ไม่ติดพิษด้วย
ไม่ติดพิษด้วยเหรอ
ไม่ติดพิษด้วยใช่แล้วก็รักษาพิษที่ได้รับมาแล้วด้วยคือติดปั๊บหายเลยส่วนของจู่โจมต่อเนื่องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้เรียกว่ากันได้นะ ยอด มันจะอยู่บล็อกหนึ่ง
โอเค สำหรับ การ์ดเทรนเนอร์ที่น่าสนใจสำหรับบล็อกนี้ก็นั่นแหละเมลอ
เมลอนอืม
นกับทางหิมะสู่ยอดเขาก็ถือว่าเป็นการ
อืม
support ที่เก่ง
ใช่ น่า
ก็
ใส่ <laughs> น่าใส่เลยอ่ะ
ประมาณนี้
อืม
สำหรับเขาเรียกอะไรโปเกมอนที่น่าจะติด meta ในชุดนี้ก็น่าจะเป็นบันเดสแหละ
อืม บัตรเล็กใช่บัตรเล็กน่าจะติดอยู่แล้ว
บัตเดสติด meta แน่นอน
ใช่
ซึ่งมันเก่งมากๆต่อไปเรามาดู
พูดมินกันมากดีกว่าอืม
ชุดภูทมิ น
อะไรดีกว่า
บรันเดสร่างขี่ม้าดำ
อืม
เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีท่าเขาเรียกอะไรความสามารถ
อ๋อมีความสามารถตอนเป็น VMAX ด้วย
ใช่เป็นความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะ
อืม
มันบอกว่าประตูสู่ยมโลก
โอ้โหชื่อท่ากระเท่
ติดพลังงาน ประเภทพลังจิต1ใบ ไปที่โปเกมอนพลังจิต1ตัวบนเบนช์
อ่า อืม
และจั่ว2
สองด้วย
ใช่
นี่มันเมลอนจิตเวอร์ชันโปเกมอนเนี่ย
คือแบบติดปั๊บจั่วจั่วติดจั่วจั่ว ก็คือสองวางไว้3ตัวติดได้3รอบและจั่ว6
ใหญ่ยา
ถือว่าเป็นแบบเป็น deck ที่โม่ deck ได้โคตรเร็วเลย
น่ากลัวมากสำหรับตัวนี้
โม่ deck ตัวเองได้แบบโคตรเร็วเลยเร็วโคตรเลย
ใช่ ใช่แต่ก็ได้กับการที่แบบเกิดเร็วมากเลยนะ
แบบ ใช่
แบบโหคิดดูวางมีแม็กสองตัวเงี้ย โหได้จี้มีสองใบอ่ะติด
ใช่
กรุบแล้วอ่ะโอ้โห
ใช่แล้วติดจากมืออีก1ใบ
โหเด็กจิตเร็ว
ใช่
มากๆกลับมาเร็วอีกครั้ง
และท่าโจมตีของเจ้าบันเดสจู่โจมไม่ใช่
ได้
บรันเดสร่างขี่ม้าดำ
วันเดส โอ้โหในหัวผมนี่ผูกผ้าแล้วอ่ะมันเด็กผูกผ้าแล้ว
มันใช้3จี้ใส
อืม
มันจะตี base damage เป็น10 damage
จิตเมนเหมือนกัน
และคูณ30ตามจำนวนพลังงานประเภทจิตที่ติดอยู่บนโปเกมอนบนกระดานไฟเรา
คือทั้งกระดานเห็นจี้จิตเอาหมด
ใช่คูณ 30 เลย
โอ้โห พี่แรงกันอ่ะ
แรงแรง
กับ ability เขานี่แบบเข้ากันมากอ่ะ
ใช่ใช่เพราะมันจะแลมติดแลมติดแลมติดแล้วก็ตีแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะใช้เป็นโปเกมอน support
อืม
หรือเอาไว้ตีตอน late game
ใช่จี้เยอะๆแล้วแบบมันอยู่หลายตัวอืม
ใช่ต้นเกมก็จะเล่นคู่กับมิวมิวทู
อืม
แล้วก็ บางคนไม่ใส่มิวมิวทูเลยบางคนใส่ไอ้นี่เลย
อืม
เก่งกล้ามิมิคิว
โอ้โหกลับมาอีกครั้ง
แล้วก็เอาหลอดโยนัวเลย
อืม
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความหลากหลายก็ใส่มิวมิวทูได้
มีทูได้อืม
เหมือนกัน
ใช่อุ้ยเก่ง
ก็เป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่เก่ง
น่าจับตามองมากตัวนี้คือเก่งมากใช่
ใช่เก่งมากเก่งมาก
คือหน้าบล็อกสองตัวเก่งหมดเลยอ่ะ
แล้วตี late game เก่งด้วย
อืมแรงอ่ะ
ตี late game ก็แรง
คือคูณ30อาจจะมองว่าน้อยนะแต่ late game อ่ะมันต้องแบบจี้มันเยอะอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เพราะ deck เนี้ย base energy ที่ใส่กันอ่ะ
อืม
10ใบขึ้นไป
แน่นอน
แน่นอน10ใบขึ้นไปอยู่แล้ว ต่อไป
อืม
โปเกมอนที่คิดว่าน่าจะโดดเด่นในชุดนี้
รองลงมาจากบัตรเรก
เซราโอราจู่โจมต่อเนื่อง
อืม
เจ้าตัวเนี้ย คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มาเพิ่มศักยภาพดีกว่า
อ่าใช่ใช่
ให้กับจู่โจมจากชุดที่แล้วเนี่ยมีเจ้าบาชาโมแล้ว
บาชาโม
คราวนี้มีเซราโอรามาอีก
อืม
ทำให้แบบจู่โจมต่อเนื่องบล็อกเนี่ย
อืม
มีโปเกมอนที่หลากหลายแล้วเก่งกาจมากขึ้น
ใช่
คือจะเล่นเป็นตัวหลักก็ได้นะ
อืม
จะเล่นเป็นตัวหลักคู่บาชาโมก็ได้หรือจะเล่นผสม3ตัวก็ได้
ใช่ ใช่เพราะว่ามันมีจี้ออโรราไง
แต่ ใช่เพราะมันมีจี้ออร่ามันสามารถทำให้โจมตีได้หลากหลายมากขึ้น
ใช่
ก็อาจจะ drop เจ้าตัววูลโอสกับเจ้าตัวบาชาโมลง
ก็ใส่ตัวนี้เพิ่ม
ให้เหลือคู่อย่างละ2คู่แล้วใส่ตัวนี้มาอีก2ตัว
ใช่ สบายเก่ง
ใช่เล่นได้เลยนะ
แล้ว ด้วยความที่ทั้ง deck มันอะตอดเยอะแล้วแบบ
ใช่
scope ใช้ได้ทุกตัว
ถูก
แล้วมันเก่งอ่ะ
อ่ะ เก่งมากอ่ะเจ้าตัวเนี้ยถ้ามันบอกว่าเซราล่าวีเนี่ยมันบอกว่าหมัดคอส
อืม หมัดครอสอะ
หมัดคอสมันบอกว่ามันโจมตีมันจะใช้จี้ไฟฟ้า 1จี้ใส่2จี้ใส่ 2ไม่ต้องห่วงเลย
อืม ครับ โอ้ เออดูที่ไหนสองตอนเราเล็งไงคีคือดูออกแล้วใช่
ง่ายมาก โจมตี100 damage
อืม
แล้วถ้าใน turn ที่แล้วมีโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องของเราได้โจมตีไปแล้วเนี่ย
อืม
มันจะสามารถทำ damage 160 damage ใส่โปเกมอนบนตำแหน่ง bench อีก คือต่อยปุ้งแล้วก็แบบคอสไปข้างหลังตุ้ง
เออ
คือแบบเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยนะ
โห เร็วแบบสายฟ้าต่อยสองตัวแบบไม่รู้ตัว
ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตีแบบปิด damage อ่ะ
ใช่
ตีปิด damage ได้เลยถือว่าเป็นแบบ
อืม 100 160โคตรแรงเลยนะสำหรับสามจี้อะ
ใช่โคตรแรง
แรงมาก
แรงมากแรงมาก
และคิดดูถ้าเล่นแบบ deck เลงเงคีหมดเลยอะจู่โจมต่อเนื่องอะนะคือยังไงจู่โจมต่อเนื่องได้ตีทุก turn อยู่แล้วอะคือแบบ
ถูกเพราะว่ามันใช้ energy น้อย
เออ แล้วตัวไหนมันก็จู่โจมต่อเนื่องหมดอะที่ตียังไงเราล่าติดแน่นอน
ใช่ ยิ่งบาชาโม่อ่ะติด 2 G ตีได้เลย
อืม ใช่พาเพื่อนเกิดอีกเออเราจะไปด้วยกันนะเพื่อนเอออธิบายอธิบายเออ
พอเพื่อนเกิด แล้วอาจจะเอาบูโรโอ๊ตขึ้นไปตีแยบก่อน150 แล้วก็ไอ้นี่ขึ้นไปตีอีก103แล้วก็เซฟล่าปิดเกมก็ได้แล้วแต่ใครจะรู้
อืม ใช่เออเด็กนี่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้สำหรับเลงเงคีใช่
ใช่ไหมล่ะ ถูก แน่นอน
มาก
คือ ทำให้จู่โจมต่อเนื่องนี่มันเก่งจริงๆเก่งแบบ
โคตรเก่งใช่
เก่งเลยอ่ะ
เก่ง
ต่อมาเป็นจู่โจมต่อเนื่องเหมือนกันตัวนี้ก็น่าสนใจ
อืม อืม
ตัวเนี้ย
มันจะเป็น common ด้วยนี่
ใช่
โอ้
คือเจ้าคารามาเนโร มันบอกว่าโจมตีคูณ40 ตามจำนวนการ์ดจู่โจมต่อเนื่องบนมือ
อ่ะ บนมือ
พอตีเสร็จแล้วปั๊บเอาการ์ดจู่โจมต่อเนื่องบนมือ
อ่า
กลับเข้าสำรับ
สำหรับด้วย
ใช่ก็ตีแล้วกลับเข้าไป
แล้วกลับทำไมอ่ะ
ก็ตีเสร็จไงตีคูณ damage ไง
คือแบบ อ๋อ
คิดดูอ่ะทิ้งไป6ใบอ่ะ4
อ๋อ
6 24 อ่ะ240 damage อ่ะ
อืม แรงแรงแบบอืม
<laughs> โคตรแรงเลยนะ
ใช่ถ้าจัดเด็กเฉพาะจริงๆผมว่าคงเก่ง
คงต้องใส่แบบจู่โจมต่อเนื่องทั้ง deck อ่ะ
อืมไปในนั้นแหละ
ที่จริงมันทำได้นะมันทำได้แล้วนะ
ทำได้ในคีของเยอะมากตอนเนี้ย
เพราะว่ามันมีออร่าไง
อืมก็
มันมีออร่าจี้มาแล้ว
ใช่
ซึ่งออร่าจี้เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยถ้าออร่าจี้ไม่มาเราก็ต้องติดจี้พลังจิตใช่ป่ะแต่คราวนี้ออร่าจี้อ่ะมันจะนับเป็นการ์ดจู่โจมต่อเนื่องแล้วด้วยไง
ใช่ ใช่แล้วยิ่งคือของของจูโจงต่อเนื่องเนี่ยมาประมาณ3แพ็คแล้วถ้านับบล็อกนี้โอ้โห
ใช่ป่ะล่ะ ใช่ใช่
พอยังไงก็พอ
น่าจะครบเพียงพอสำหรับการที่จะทำ damage จากมือได้แล้ว
ใช่ใช่
และโคนี่มันจั่ว6อ่ะ
อืมเจออยู่แล้วแหละ
โคนี่มันจั่ว6 ถ้าเกิดว่าจั่ว6มาเจอ5ใบอ่ะ5 4 20ก็200แล้วนะ
เออสำหรับ common นะตีแรงอยู่แล้วเจอ200เนี่ย
ใช่ โอ้โหเก่งเลยอ่ะแล้วอย่างมันต้านต่อสู้
เก่ง อ้าวทำไมทำเงี้ย <laughs> ทำไมทำเงี้ย
<laughs> มันต้านต่อสู้30ด้วย
อ๋อใช้ได้
แต่มันก็แพ้มืดแหละ
อืม
ตามปกติโอเค
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าสนใจในชุดนี้นะ
ครับ
แฮปปี้นาร์
Happy Nerd
เจ้าแฮปปี้นาร์เนี่ยมันบอกว่า ความสามารถ รักษาหายเอง
รักษาเอง
ใช่มันบอกว่าถ้า ติดสภาวะผิดปกติอะไรก็ตาม
อ่า
ถ้าติดจี้จากมือไว้ที่ตัวมันมันหายเลย
เฮ้ย แบบติดชาอยู่แบบอุ้ยไม่มีตลับทำไงดีวะติดที่หายเนี่ย
หายเลย
เฮ้ย
แน่นอน
นี่โกงอีกแล้ว
โคตรโกง
เออ
และถ้าโจมตีของเขาอ่ะมันจะค่อนข้างสอดคล้องกับความสามารถ
อ่า อ่า
คือการติดจี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เจ้าตัวนี้มันจะตีอยู่แล้ว10 base damage
อ่า
ใช้แค่1จี้นะถ้าตีก็1จี้
จริงเหรอ อ่า
10 damage แล้วคูณ30ตามจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับตัวแฮปปี้นาตัวเนี้ย
โอ้ก็คือติดที่เดียวแต่ต้องติดเยอะๆอ่า
ยังไม่พอเทคต่อไปมันบอกว่าพอตีเสร็จแล้วปั๊บทำ damage เสร็จแล้วนำพลังงาน3ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรามาติดตัวมันด้วย
อ่า อ่า สามใบเลย
เลือกได้3ใบเลย
แล้วเป็นอะไรก็ได้ด้วย
ใช่อะไรก็ได้ <laughs> พลังงาน3ใบ
ผม คิดดูอ่ะเป็น Impact Energy ป่ะที่มันบวก20อ่ะมันเพราะว่า
powerful
Full Impact มันอันใหม่ Powerful อ่ะ
powerful energy อ่ะ
ดูดสามอัน60แล้วนะบวก 60แล้วคูณอีก90
ใช่ ใช่
150แล้วนะแค่ 3G นะ150แล้วนะ
ใช่ ถูก
ว้า
คือเขาเรียกว่าอะไรเป็น deck ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง deck เลยนะ
ใช่
ด้วยความที่ การตีครั้งแรกมันเพียงใช้เพียงจี้เดียวเองอะ
อืม
แล้วคิดดูอะถ้าเรา combo กับเจ้าโพลีกอนแซดอะที่บอกว่าติดพลังงานพิเศษจากมือ
ใช่
กี่ใบก็ได้
ติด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 แล้วแบบเผลอแบบทิ้งไป
ติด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 ไปเลย
professor หาของอะไรเงี้ยจี้ไว้จี้ตกหลบสามใบว่ะดูดมาเลย
ดูดได้อีก
แบบโอ้โห
คือมันปิดเขาเรียกอะไรมันปิดจุดอ่อน
ของการทิ้งจี้พิเศษอ่ะเออมันแบบโอ้โห
ของ ใช่ ธรรมดาจี้พิเศษพอตกลงไปมันหลุดขุดขึ้นมายากมาก
ใช่
ไอ้แฮปปี้แดดบอกไม่เป็นไร don't mind don't mind เฮ้อคือมาติดได้เลยคือแบบโคตรเก่ง
เออทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยเออ เออ ตรงนี้ผมว้าวอย่างผมเห็นครั้งแรกนะเลือด250
ใช่
เป็น V นะ
เป็น V ที่เขาเรียกว่าอะไร
เออ
base HP เป็น250
ผมว่าเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลย
ใช่แล้วติดผ้าคลุมแดนดี้ได้ด้วย
โอ
เพราะมันเป็นโปเกมอน้พื้นฐานที่ไม่ใช่
ใช่
GX
อืม300ไปดิ
ใช่เลือด 300เป็นโปเกมอน
300ไป
V ที่เลือด300รักษาตัวเองจากสภาวะผิดปกติได้
สมมุติถ้าเล่นถึงนะเล่นไอ อะไรวะออนเซนอะสเตเดียมอะลบอีก20 อะโอ้โห
อ๋อ บ่อน้ำร้อนอ่ะ
เออเลือดเท่า V Max เลยนะ
ใช่
320อะแบบ
ต้านด้วย
ใช่มันคือการต้านอะแบบ
ต้านอีก แล้วถ้าติดจี้
โอ้โห
powerful แม่งคูณแม่งบวกเพิ่มอีก
ใช่
บวก damage เพิ่มอีก
ดีนะไม่เป็นต่อสู้ มีโตนอะ
แล้วต่อสู้ใส่ติดกับตอนแม่งโหย
โอ้โห ไม่ต้องตายกันแล้ว ไม่ต้องตายกันแล้ว
คือนึกภาพไทยสื่อมาก่อนอ่ะ
ใช่เออ
ที่อันนั้นเลือดแค่160ปียากตีเย็นนะ
ใช่มี25
นี่25แล้วแม่งบวกอีกต่อมาเป็นเมตากอส
อืมโอ้ยตัวนี้ก็เก่ง
VMAX ก่อนจะพูดถึงเมตากอส VMAX เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรวะ กาล่า
กาล่าแกหลอก
แกลอก
อืม
เจ้าตัวนั้นอ่ะ ถ้าโจมตีมันบอกว่า มันติด2จี้ใส
อ่า
แล้วพอโจมตีปั๊บมันจะทำให้เลือดของโปเกมอน บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือ100ไม่ว่า base HP คุณสูงแค่ไหน
อ่า
เลือดคุณจะกลับลงมาเหลือ100แล้วเจ้าเมตากอน VMAX มันบอกว่ามันติด2
อ่า
Energy ไดครัส
ไดครัช
ชื่อท่าไดครัสติดจี้เหล็ก1จี้ใส 1ตี100 damage
อ่า อ่า โอ้โห
พอดีเป็นไม่เท่าไหร่
อ่า
ถ้าใน turn ถัดไปเจ้าตัวนี้ตีอีกทีหนึ่ง
อืม
จะบวก150 damage
25 2จี้อีกแล้วถูกไหม
ใช่
โอ้โห
100และ25ต่อ
นี่มันบัตรเด็กขี่ม้าเหล็กชัดๆใช่เลย
ใช่เก่งมาก
ใช่
คือมันเก่งมาก
ผ่านเมตากอสมันอาจจะไม่ต้องตีก็ได้
เออ
มีกาล่าแกลลอบใช่ไหม
เออ
ตีไปเลือดเขาเหลือ100
เออ
ตีระเบิด
เออใช่ เออว่ะติดระเบิดในการลักแกหลอก
เออเขาก็ไม่กล้าตีแล้วนะ
เออพอเขาตีมามันจะโปรยตัว damage 10ตัว damage ใส่เลย
ใช่เท่ากับ100
แล้วก็ตายเลย
ไว้ ไว้ ตัวเยอะก็เก่งได้เลยเนี่ยกาล่าแกลลอบอ่ะแบบ
ใช่
มันกลายเป็นว่า ไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนอะแต่กาล่าแกลลอบที่ตีระเบิดอะ
อ่า
ถ้าคุณตีคุณก็ตายเหมือนกัน
ถูก
แบบว้าว
ประมาณนี้อ่ะมีอีกตัวหนึ่งแถมให้อีกตัวหนึ่ง
ได้เป็นตัวหนึ่ง
เจ้าน้องเซราบี้
ว้าว
เซราบี้เนี่ยมัน อาจจะเขาเรียกอะไรในแพ็กเนี้ยมันอาจจะต้องผสมกับ เขาเรียกตัวอื่นถึงจะเก่ง
อืมใช่ใช่
มันตี ถ้าไดแพลน
อืม
มันบอกว่าตี140 damage ใส่2จี้นะ
อ่า
แล้วก็เลือกโปเกมอน2ตัว จากในสำรับขึ้นมือ
อืมเป็นการหาของ
ใช่บน deck เนี้ยพี่ถึงทำ deck list ไปแล้วในเพจก็เข้าไปดูได้แล้วก็อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่
อ่า ครับ
คือเราต้องไปหาผสมกับ
อืมแล้วแต่คนเล่นอ่ะอืมใช่ใช่
ตัวอื่นๆเอาเองแล้วแต่คนเล่น คือ มันจะหาโปเกมอนอะไรก็ได้
อืมมันหลากหลายไงเพราะมันหยิบได้หมด
นั่น น่าใช่ใช่นั่นหมายความว่าเราจะมาผสมอะไรก็ได้
อืมใช่
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งแต่ว่าพวกคลิกของมันเนี่ยอาจจะอุบไว้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวไปดูในเรื่องบนเตียงเพราะพี่หนึ่งน่าจะจับเล่นตัวนี้
อ่า
ก็ประมาณนี้สำหรับการวิเคราะห์ cardlist ส่วนการ์ดเทรนเนอร์ที่น่าสนใจของภูตทมิฬก็คริสตัลหมอก
ก็เลยคริสตัลหมอก
คริสตัลหมอกอันนี้ก็จะมาเสริมให้กับ deck จิต
เนี่ยจิต
การ์ดตัวนี้มาบอกว่าเลือกโปเกมอนพื้นฐานประเภทพลังจิต1ตัวหรือ
น่ะ
การ์ดพลังงานประเภทจิต1ใบขึ้นมือ
อ่า ใช่แล้ว
จ้ะมันบอกว่าการ์ดพลังงานประเภทจิตมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นพื้นฐานแต่ว่าก็ได้แค่พื้นฐานแหละ
อืม ใช่เพราะพวกเฮอร์เลอร์มันจะ
เพอร์เลอร์
ถ้ามันไม่ติดมันจะเป็นจี้ขาวไง
ใช่ใช่ประมาณนี้
ก็ของดี
ก็ ถือว่าเป็นแบบก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรไม่อยากเรียกโปเกมอนก็เรียกจี้ขึ้นมาติดเพื่อจั่วสองก็ได้
เออ ใช่ อืมอ๋อเพราะมันเรียกจี้มาแล้วบัตรเดย์มันก็ติดจากมือไง
ใช่จั่วสองไง
อืมใช้ได้ใช้ได้เลยอ่ะเออ
ใช้ได้ใช้ได้เก่งเก่งเก่ง
ใช่
แล้วก็แคสซิลิยา
อืม
ในตัวนี้ก็น่าสนใจสำหรับสายที่แบบไม่อยากทิ้งการ์ด ไม่อยากรีมือก็มันบอกว่า
อ๋อ
พอใช้ปั๊บเราเอานับเอาการได้มือเนี่ย
อ่า
กี่ใบก็ได้สมมติว่าถืออยู่7
อ่า อ่าถือเจ็ด
เอา 5ใบกับใต้กอง
อ่า
แล้วจั่วใหม่5 ใบ
โอ้โหคือห้าใบที่เราไม่ต้องการแบบสมมุติแบบเฮ้ยมือเรามีเบ็ดตกปลาแต่เราไม่อยากทิ้งว่ะแล้วในดอกไม่มีจี้ไม่มีอะไรเลยเราก็เก็บไปแล้วมันอยู่ใต้กองเราไม่เจอมันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ถูก
อ่าอุ๊ย
แล้วก็จั่วขึ้นมา
ถือเป็น support ที่ดีนะถ้า deck แบบมือเยอะเงี้ยแล้วแบบ
ใช่ อย่างเช่นสลับโปเกมอนเงี้ยเรา
เออ เออ
ไม่อยากเล่นและไม่อยากทิ้ง
อืม
เราก็เอาเก็บไปก่อน
ใช่
แล้วก็จั่วใหม่ตามจำนวนได้เลย
มันจะมีแบบ moment ที่แบบมี professor มีไอศาสตราจารย์เงี้ยแล้วแบบสลับเก็บจี้อะไรเงี้ยมาต้นเกมแล้วแบบมันต้องทิ้งอ่ะ
ใช่เพื่อเซตเกม
แล้ว deck มันมีใบสองใบเออ แบบผมว่าตัวนี้อาจจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนเลย
อาจจะจบโจทย์ ทิ้งเก็บเอาไว้ใน deck สัก2ใบก็กำลังดี
ใช่
ถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาแบบมาเล่น play set ต้นเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องทิ้ง
แต่ผมเชื่อตัวเนี้ย ผมว่าเขาใส่กันสี่เลยรู้ไหมทำไม ซาสวยไง ซาโอ้ยซาให้น้องเขาสวยมากอ่ะคือแบบเออ
โอ้ย จริงๆตอนเราเปิดกล่องก็อยากได้เหมือนกันนะอยากแบบ
อืม
เจอกับอ๋ออย่างเงี้ย สักใบหนึ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์ cardlist หอกหิมะขาวและภูตทมิฬ
ครับ
ที่จริงมันจะมีอีกหลาย deck มากๆเลยยุคนี้มันแบบมี
อืมใช่
deck ให้เราเล่นเยอะมาก
มันตามสไตล์การจัดของเราเลย มันไม่ได้
ใช่
fix อะไรอยู่แล้ว การจัด
เราจะเอามาจัดแล้วก็จัดไปเลยแล้วอาจจะแบบมี
deck ใช่
reference นิดหน่อย
อืม
แต่สุดท้ายก็จัดไปตัวเองอยู่ดี
เออใช่ คือบอกว่าการจัดสไตล์ตัวเองมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราแบบคุ้นชินกับ item อะไรพวกนี้แบบเออใช้บ่อยว่ะเราก็ใส่ deck ไป
ใช่เพราะว่าการ์ดโปเกมอนเนี่ยมันไม่ได้
เอออะไรพวกเนี้ย
fix ว่าเฮ้ยใบนี้ต้องใส่กันนี้ใบนี้ต้องใส่กันนี้
อืม ใช่
ใบนี้ถ้าไม่ใส่กันนี้เล่นกันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไง
อืม
มันไม่ใช่เพราะว่าการ์ดโปเกมอนมันใส่อะไรก็ได้
อืมใช่
มันไม่มีรูปแบบตายตัว
อย่างเช่นเนี่ยมิวจิอาจจะไม่ต้องใส่บัตร deck ก็ได้อะไรประมาณนี้อ่าใช่
คือตาย สำหรับใครที่อยากเล่นโปเกมอนการ์ดอย่างพวกเราเนี่ยก็หาซื้อได้ ตามร้านการ์ดทั่วไปเลยก็ลองไป search ดูแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าใน Shopee ก็มี
อืม
เขียนไปว่าโปเกมอนการ์ดภาษาไทย
น่ะก็เจอ
ก็น่าจะเจอแล้ว
อืม
น่าจะเจอ สำหรับ ในครั้งหน้าเนี่ยพวกเราจะเอาคอนเทนต์อะไรมาเล่นกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยก็
ครับ
สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับเรามาเล่นกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ต้องมีบัตร deck ฟ้าบัตร deck ม่วงสู้กันแล้วในวันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่แต่ผมไม่เล่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูต้องจัด2 deck เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย